ช่วยให้เขาสุขภาพดี เติบโตสมวัย และขับถ่ายเป็นก้อน เป็นเพื่อนซี้สี่ขาที่น่ารักของคุณ ฟินสูตรสตาร์เตอร์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ฟาร์มKARN AD นะครับของนายทหารหนุ่มครับคุณโจ้นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มมินิบูลเทอร์เรียนี่แหละฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับคุณโจ้นะครับไปเข้ามาเลยครับ
ห้องนี้นะครับเป็นห้องสำหรับ เลี้ยงสุนัขครับสุนัขทุกตัวจะถูกเลี้ยงในห้องนี้นะครับเป็นห้องปรับอากาศครับควบคุมอุณหภูมิและความชื้นครับ จะมีเครื่องดูดอากาศออกตลอดเวลาให้อากาศมันโฟสุนัขจะได้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับตรงนี้ครับเป็นพื้นที่สำหรับออกกำลังกายสุนัขครับเราจะแบ่งเป็นซองเป็นล็อกเป็นล็อกและแยก ปล่อยทีละตัวครับ
Well, don't go out too far, they said. You haven't got the power. You'll never make it back.
สวัสดีครับสวัสดีครับโจ้ครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ ครับ
นะครับจะมาพูดถึงสุนัขสายพันธุ์ miniature
บูเทอเรีย
bull terrier
ครับ
ซึ่งคุณโจ้เองก็เป็นนายทหารหนุ่มนะอนาคตไกลที่ชื่นชอบสุนัขสายพันธุ์นี้
ครับ
นะครับ
ครับ
เขามีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนและเขาเลี้ยงไว้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร
miniature Bull Terrier ครับมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอังกฤษครับ
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีวัตถุประสงค์เพื่อในการกีฬาการต่อสู้ครับ minibull หรือ miniature Bull Terrier ครับคือ bull terrier ย่อส่วนครับที่มีความสูงประมาณ ไม่เกิน 14 นิ้วหรือ 35 เซนติเมตรครับน้ำหนักประมาณ 15 กิโลบวกลบเล็กน้อยเดิมทีนะครับ
ครับ
100 กว่าปีที่แล้วเขาถูกพัฒนาเพื่อกีฬาการต่อสู้ไม่ว่าจะสู้กับวัวแล้วก็ สู้กับสุนัขด้วยกัน
ครับ
ต่อจากนั้นก็กีฬาต่อสู้ กับวัวกระทิงครับเป็นกีฬาต้องห้ามบูลเทอเรียก็เลยถูกนำมาใช้งานในด้านเฝ้าสวนในการไล่สัตว์ฟันแทะพวกหนูกระต่ายพวกอะไรพวกนี้ครับที่ทำลายพืชผลทางเกษตรครับแล้วพอมายุคปัจจุบันเนี่ยบูลเทอเรียถูกพัฒนาให้เป็นสัตว์เลี้ยงในครอบครัวแต่ยังไงก็ดีครับบูลเทอเรียเขาจะมีสัญชาตญาณของความเป็นนักสู้อยู่ครับ
มินิบูลเทอร์เรียปัจจุบันมีความนิยมมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมดู จากข้อมูลทั่วโลกนะครับ breeder เขาหันมาเลี้ยงพันธุ์นี้เยอะแล้วก็พัฒนามีหมาสวยๆทั่วโลกเยอะครับจำนวนที่สุนัขที่เข้าประกวดก็เยอะ
ครับ มินิบูเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณโจ้
ประมาณปี 2000 ครับจะมาจากสเปน
ครับ
ครับก็เป็นของพี่หมูนำเข้าครับแล้วก็ของไต้หวันของคุณทองคอกโมเดิร์นบู
อืม
เข้ามาเริ่มแรกนะครับ
อืม ครับครับ
หน้าตาเขาจะเป็น เอกลักษณ์ครับเห็นแล้วโดน คนมีแนวเนาะมันจะชอบ <laughs> เดิมผมเลี้ยง French Bulldog
อ๋อครับ
เลี้ยง ปอม
ครับ
เลี้ยงพุดเดิ้ลเลี้ยงคอกเกอร์ ทุกอย่างเขามีปัญหาเรื่องการดูแลครับ
อืม
แล้วก็เรื่องสุขภาพ
ครับ
มินิบูเนี่ยมันตอบโจทย์ผมได้ดีที่สุดครับขนาดเล็กความแข็งแรงได้
อืม
จิตใจกล้าหาญ
ครับ
เจ้าของเป็นยังไงหมาเป็นงั้นอะ
อ๋อ <laughs> ก็เลยโดน
<laughs> ก็เลยโดนครับ
<laughs> ครับ
ครับแล้วก็หน้าตาเขาเป็นเอกลักษณ์อะมัน modern เนาะ
ครับนานแค่ไหนครับ
ผมเริ่มเลี้ยงเท่าอายุลูกสาวอะครับ15-16 ปีครับ
โอ้มีวิธี เลือกมินิบูมาเลี้ยงยังไงครับโจ้ครับ
อย่างแรกคือเรื่องสุขภาพครับพี่
อืม
โรค ติดต่อทางกรรมพันธุ์ PLL LP LAD
ครับ
ต้องเคลียร์ครับ
อืม
ของพ่อแม่พันธุ์นะครับที่จะเลือกมา2จิตประสาทพ่อแม่พันธุ์ที่เราจะซื้อ
ครับ
ลูกสุนัขเข้ามาเลี้ยงเนี่ยต้องดีครับไม่ก้าวร้าว
อื มครับ
หรือดุกับสุนัขด้วยกันเองครับ3เรื่องมาตรฐานสายพันธุ์ครับ
มาตรฐานของมินิบู ยังไงครับ
มินิบูหรือบูลเทอเรียนี่นะครับเป็นสุนัขที่ breed test เน้นที่หัวเป็นหลัก
อืม
character ที่มันแตกต่างจากพันธุ์อื่นก็คือเรื่องของหัวหัวต้องโค้งครับ
ครับ
ปลายจมูกงุ้มตาต้องเล็ก
อืม
แล้วก็ลึกหูต้องเล็ก
ครับ
สาเหตุตากับหูทำไมต้องเล็กเพราะเป็นหมาที่สำหรับเพาะพันธุ์มาเพื่อการต่อสู้
เออ
ถ้ามันโตอ่ะมันก็จะโดนกัดมันเลยต้องเล็ก
<laughs> ครับ
เพื่อที่จะหลบเลี่ยงหลบหลีกครับ
ส่วนสูงน้ำหนักยังไงครับ ตัวผู้ตัวเมีย
ส่วนสูง14 นิ้วหรือ35 เซนครับบวกลบได้สำหรับผมจะเน้นที่ความสมส่วนแต่มินิบูคำว่ามินิมันต้องเล็กครับควรจะต่ำกว่าผมใช้คำว่าควรนะครับ
ครับ
ควรจะต่ำกว่า14 นิ้วหรือ35 เซนครับถึงแม้ว่าจะเป็นสุนัขที่ เน้นเรื่องหัวเป็นหลักนะครับ
ครับ
แต่คำว่าบูต้อง แสดงถึงความแข็งแรงดูสง่างาม ทีนี้เราต้องพิจารณาสัดส่วนคอกับหัวและตัวต้องได้สัดส่วนกันครับ
ครับ
ความสูงของขา จากไหล่มาถึงปลายเท้า ขาหน้า ความยาวต้องเท่ากับ ความยาวของลำตัวครับ บ้านเรา ส่วนใหญ่มินิบูจะตัวยาวครับ
ครับ
ครับ ผมก็เลยจะเน้นหัวโค้งอะทำง่ายมาก แต่ตัวสั้นอะทำยาก แล้วก็ที่สำคัญ อกสัดส่วนของอก ระหว่างไหล่ถึงอก ไหล่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
อกตรงนี้
ครับ
ต้องเท่ากับความยาว ปลายเท้าตรงนี้มาถึง ตรงช่วงอกครับ
อ๋อ
มันจะได้เป็นสัดส่วนที่ดีครับ
ครับผมครับ
1 ต่อ 1ต้องตรงครับ
ครับ
พอพูดถึงสัดส่วนความยาวความสูงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เราต้องมาพิจารณา ขาหน้าต้องตรง ปลายเท้างุ้มเหมือนเท้าแมวครับ
อืม
ไม่แบะออกหรือบิดเข้า
ครับ
ต้องตรงขนานกันพอดีครับทั้งสองข้างหลังก็เหมือนกันครับ ในรายละเอียดเดี๋ยวขอให้ไปหาดูจากรูปเอา
อ่าครับผม
ว่าหมาที่ดีเป็นยังไง ถ้า สุนัขมินิบูที่ดีสัดส่วนร่างกายได้ความเคลื่อนไหวเขาจะดีตามครับ
นี่บูเทอเรีย นิสัยเป็นไงครับคุณโจ้ครับ
ขี้เล่น งุงงิงงุงงิงหาเรื่องเล่นได้ทุกเรื่อง เราจะเพลิดเพลินไปกับมินิบู
อ๋อครับ ครับ
มากเลยครับ
แสดงเป็นหมาที่ค่อนข้างที่ active มาก
active ครับ active มากเลยครับ
ความกล้าหาญเขาล่ะ
เขาจะไม่กลัวใครเลยไม่ยอมใครแล้วไม่กลัวใคร แต่จะไม่ทำใครก่อนนะครับแต่ถ้าเขาโดนทำนี่เขาจะไม่ยอมใครเลย
เออ ไม่ยอมเลยใช่ไหม
ครับ คนที่จะเลี้ยงมินิบูนะครับ ลำดับแรกนะครับ ควรเข้าใจนิสัยของสายพันธุ์ก่อนและประวัติของสายพันธุ์
อืม
ว่าเขาเป็นมายังไงนะครับ ถ้า รู้ประวัตินิสัยเขาเราจะเข้าใจเขา
เออหมาสวยก็ต้องเข้าสู่การประกวด
ผมได้เข้าประกวดครับ
ครับ
เพราะว่าการประกวดคือการคัดพันธุ์สุนัข
อืมครับ
ครับ เขาจะมี หลักเกณฑ์ในการพิจารณาเขาอยู่ครับ ว่า
อืม
การประกวดแต่ละครั้งเขาจะดู breed type
ครับ
ก็คือลักษณะของ พันธุ์นี้มันแตกต่างจากพันธุ์อื่นยังไง มันแสดงออกมาชัดเจนไหมว่าเป็นพันธุ์นี้
ครับ
อย่างมินิบูเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไง
อืม
ตัวเนี้ยหมามันมี
ครับ
breed type มันเป็นยังไง
อืม
ครับ แล้วก็ต่อมาคือมาตรฐานสายพันธุ์
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของลักษณะ หัวตัวขาอะไรต่างๆครับ
อืมครับ
ครับ แล้วก็มาเป็น condition
ครับ
นี่ก็จะดูเรื่องของการเลี้ยงดู
ครับ
ผิวหนังขนอารมณ์ อะไรต่างๆครับ
ยังไงถึงรู้ว่า จะต้องเอาประกวดล่ะ
คือผมรู้ตั้งแต่ผมเลือกอะอย่างที่ผมบอกสามเรื่องคือเรื่องสุขภาพ
ครับ
เรื่องจิตประสาท แล้วก็เรื่องมาตรฐานสายพันธุ์
ครับ
ผมดูพ่อแม่พันธุ์
อืม
ไม่ผิดหวังถ้าดู3ข้อนี้นะครับ
อืม
สุนัขดีเนี่ยมันเหมือนรถ
ครับ
แต่มันจะแตกต่างจากรถนะ
ครับ
อย่างเรามีเฟอร์รารี่เนี่ย maintenance มันสูงใช่ไหมพี่แต่ถ้าเรามีหมาดีเราซื้อมาแพงอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ maintenance มันต่ำ
อ่า
เพราะมันถูกการคัดเลือกพันธุ์มาเรียบร้อยแล้ว
ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมเริ่มเข้าวงการประกวดจริงจังนะครับ คือปี 2017 ครับ
ครับ
เป็นสุนัขเพศเมียชื่อกิซซี่
อืม
นำเข้าจากลิทัวเนียครับ
ครับ
เป็นสุนัขมินิบูจากเมืองไทยที่ถูกส่งไปเพาะพันธุ์ที่นู่น แล้วก็เอา หลานกลับมาทำ
อืม
ครับพอประกวดก็มาช่วงปลายปีนะครับ แต่ว่า เป็นสุนัขที่ดีครับ ก็ทำอันดับได้จบ top breed คืออันดับหนึ่งของสายพันธุ์นี้นะครับ
อืม
ของปี 2017 แล้วผมก็หยุดประกวดไปเนื่องจากไม่มีสุนัขที่จะลงสนามประกวดนะครับ
ครับผม
พอกิซซี่ได้ลูกมาอยู่ 3 ตัวปี 2020 ผมก็ลงหมดเลย จบแชมป์ทั้ง 3 ตัว เกิด 3 ตัวจบแชมป์3ตัวพี่
อ๋อ ครับผม
ครับ แล้วก็มีหอยหลอด หอยหลอดนี่ก็ทำ top breed ได้ก็คืออันดับหนึ่งของไทยนะครับปี 2020 กับ
อ๋อ
21 ครับ
ครับผม
มาปีนี้ก็เป็นขัวตัวนี้ครับ กำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้อันดับหนึ่งหรือเปล่า
อ๋อ เจ้าขรัวตอนนี้มีตำแหน่งอะไรครับ
ตอนนี้ไทยแชมป์ครับกำลังรอเวลาเพื่อทำอินเตอร์แชมป์ครับ
อ๋อลักษณะเด่นของขรัว
หัวโค้งครับพี่หัวโค้งโค้งแบบไม่มี
ครับ
stop นะ
อ่า
ไม่มีบัก มันจะราบเรียบเลยไหมคือลักษณะอย่างเงี้ย ผมจะบอก trick นิดนึงนะครับ ถ้าราบเรียบอย่างเงี้ย ฟันจะดีครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ สัดส่วน ระหว่างหูไปถึงตาเนี่ย
ครับ
ต้องน้อยกว่าสัดส่วนระหว่างตาไปถึงปลายจมูกครับ breeder บางคนครับเดินทางผิดนะครับ ก็คือเลือก ช่วงปากนี่สั้น เพราะมันสวยอะมองแล้วมันสวยแต่ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาเรื่องฟัน
อ๋อครับ ครับครับ
บูลเทอร์เรียนี่คือจุดตายคือเรื่องฟันครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นลักษณะนั้นก็คือเป็นสุนัขเลี้ยงเล่นไปไม่ได้ประกวด
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ดีไม่ได้นะครับ
อืม
ก็หาวิธีแก้ด้วยการ สูตรและศาสตร์และศิลป์ของการผสมพันธุ์ไป
อ๋อนี่คือเจ้าขัวนะครับ
ครับ
ว่าที่อนาคตอาจจะเป็นอินเตอร์แชมป์ก็ได้ใช่ไหมฮะ
อินเตอร์แชมป์ได้แน่นอนครับ
แน่นอนนะ
ครับ
<laughs> โอเคตอน
ครับ
นี้ได้ไทยแชมป์เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับจบสบายเลยครับ
โอเค ครับขัวนี่ถือว่าถูกต้องตามมาตรฐานทุกอย่างเป๊ะ
ไม่มีสุนัขตัวไหนที่ perfect แต่สุนัขสวยเห็นแวบแรกแล้วต้องถูกใจ
ๆอ่า
ขัวเป็นสุนัขที่ โดนใจหลายๆคนครับ
แล้วเรื่องลูกหลานของขรัวเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่หลายตัวนะครับมีอยู่
อ่า
คอกแรก1ตัวคอกที่2 2ตัวคอกที่3 3ตัวมีอยู่6ตัวครับ
อ๋อ
ครับมีอยู่กับผมนี่2ตัว
ครับผม
วันนี้เพิ่งย้ายบ้านไปตัวหนึ่ง
อ่า <laughs> พ่อพันธุ์อีกตัวที่โดดเด่นเหลือเกินครับที่การแอดเราก็คือเจ้าก็อตแทม
เป็นพ่อพันธุ์ตัวเก่งผมเลยครับพี่
อ๋อเขามีลักษณะเด่นยังไงครับ
ลำตัวล่ำหนากระดูกใหญ่
ครับ
ฟันสบสวยหัวโค้งแบบไม่มี stop
อ่
อกกว้าง
ครับ
ลึก
มีตำแหน่งอะไรไหมครับที่เข้าประกวด
เป็นไทยแชมป์ครับรอจบอินเตอร์แชมป์เหมือนกันครับเพราะว่าช่วงโควิดพี่ไม่งั้นจบไปนานละ
อ๋อ อ๋อ ครับ ตอนนี้ให้ลูกมากน้อยแค่ไหนครับคอตแทม
ครับ ก็อตแทม จ่ายลูกมา3ข้อได้ทุกสีครับที่สำคัญคือ body สั้นที่สุดในไทยเลยผมกล้าพูดเลย
ในไทยเลยใช่ไหมอ๋อประกวดแล้ว
ครับครับ ก็อตแทมอาจไม่ใช่สุนัขที่สวยที่สุดที่ผมมีนะครับ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าก็อตแทมจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีที่สุดครับ
อืม
body สั้นอกลึก นี่คือลักษณะการจ่ายลูกของก็อตแทมครับ
อ๋อพ่อพันธุ์อีกตัวครับ ที่เล่นๆในหอยหลอดใช่ไหมฮะที่เรารู้
ใช่ครับคือจริงนะครับไทยแชมป์ไมคอนโทนชูชัยครับเพราะไม่ใช่เป็นไทยแชมป์ธรรมดานะพี่
อ๋อ ครับ
เป็น ไทยแชมป์ที่ได้ top breed เขาสวยสุดในสายพันธุ์ประจำปี
อ๋อ
20 กับ 21 ครับพี่
ครับผมครับมีความโดดเด่นยังไงครับหอยหลอด
หอยหลอดนี่สัดส่วนโครงสร้างเขาสวยมี movement ที่ดี
ครับ
คือสุนัขทุกตัวผมเนี่ยผมจะพูดซ้ำๆอ่ะมันเป็น signature ของบ้านผมแล้วพี่
ครับผม
คืออกลึก
ครับ
กว้าง body สั้น
อืม
อกลึกมันก็ได้มุมขาหน้าและมุมขาหลังส่วนใหญ่คนเขาจะดูเป็นแต่มุมขาหลังอ่ะคือมุมขาหน้าคือสัดส่วนระหว่างกระดูก
ครับ
องศาของกระดูก ที่ในส่วนที่เป็นส่วนหน้าของลำตัวสุนัขนะครับ
อืม ครับ
มันได้องศากันแล้วก็ทำให้เขามีอกที่ลึกนูน
อืม
โหนก ส่งผลให้การเคลื่อนไหวเขาดีเวลาประกวดได้อันดับที่ดีครับ
อืมครับครับผม
ครับ signature ที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านผมคือหัวโค้งแบบไม่มี stop
อ่า
ปลายจมูกงุ้ม
ครับ
ตาตี่
ครับ
อก กว้างและลึก
อ่า
body สั้น
อ่า
โอเคหลังตรงถ้าไปเจอหมาที่ไหนลักษณะเนี้ยคิดไว้ก่อนเลยว่ามาจากบ้านผม
อ่าครับผมพูดถึงมาต้องเยอะตั้งแยะแล้วครับโจ้
ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยอยากจะ เข้ามาดูมินิบูที่KARN AD เราเนี่ยมายังไงครับคุณโจ้ครับ อ่า
นึกถึงสนามกอล์ฟธานนท์ไว้ก่อนเลยหมู่บ้านกฤษดานคร
ครับ
25 ครับประชาร่วมใจ
ครับ
31 อยู่แถวมีนบุรี
มีนบุรีเนาะ
โอเคครับ
โอเค
ผมอะดีใจนะถ้าคนมาดูหมาผมอะ
ครับ
ซื้อไม่ซื้อไม่เกี่ยวเลยมาเล่นมาอะไรผมก็ชอบนะผมยินดีก็ขอให้นัดก่อนล่วงหน้าคือถ้าคนชอบหมาเราเราก็ชอบชอบของอะไรที่เราชอบเราก็ชอบผมมีเพจ
อ่า ครับ อืม
อยู่2อันเพจหนึ่งก็มินิบูนานาสาระ
ครับ
บายการแอด
อ่า
1อันอันนี้เป็นเรื่องความรู้โดยเฉพาะเลย
ครับ
ผมจะสรุปให้สั้นๆง่ายๆเลยให้เข้าใจง่ายเพราะ
อืม
ไม่ชอบอ่านอ่ะชอบดูรูปอีกอันหนึ่งก็มินิบู by การแอด
อ๋อครับผม
อันนี้สำหรับแนะนำพ่อแม่พันธุ์สุนัข
ครับผม
ผมก็จะแยกเรื่องความรู้กับส่วนตัวภายในคอกอ่ะ
อ่าครับผม
ครับ
แล้วก็เบอร์โทร
เบอร์โทรก็
เบอร์โทร
0623961441 ครับ โทรได้ตลอดเลยครับ
ครับ ครับผม
ครับ ความรู้ผมว่า <laughs> มันยังไม่ได้มากหรอกลองไปอ่านในเพจอะ
ครับผม
มันน่าจะอ่านแล้วเข้าใจ
น่าจะ รายละเอียดเยอะเนาะ
ครับ เวลาผมทำเพจเนี่ยผมไม่ใช่ความคิดส่วนตัวนะ ผมมี reference แล้วก็
ครับ
เอาไปโพสต์ในกลุ่ม Minibull and Bull Terrier Thailand ครับ
ครับ
ให้เพื่อนๆร่วมแสดงความคิดเห็น
เออ
แล้วก็กลับมาปรับปรุงในส่วนของเนื้อหา
ครับผม
ครับ โดยไม่ใช้ความคิดของตัวเอง
ความนิยมมินิบูลเทอร์เรียบ้านเราเป็นยังไงครับเจ้าครับ
ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมครับ
ครับ อืม
เพราะว่ามีมินิบูสวยๆเข้ามาเยอะ พอสวยคนเห็นสวย คนเห็นดีเขาก็อยากได้พี่
ครับ อืม
มินิบูก็คือมินิบูดูรู้เลยว่าเป็นมินิบูชัดเจน
ครับ
ใครเห็นก็อยากเลี้ยง เพราะมันสวยเนาะ
ครับผม
มันดูแล้วมันดูน่ารักอะเมื่อก่อนมันไม่สวยอะคนก็ไม่อยากเลี้ยงอะ
จาก อ่า ครับ
หัวแบบเป็นช้อนอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
ครับ แต่ตอนนี้มันหัวโค้งตัวล่ำสั้น เตี้ยอะไรเงี้ยมันก็ดูเป็นเหมือนต่างกับสุนัขต่างประเทศเลย
ครับผมอยากจะเข้าไปศึกษามากกว่านี้ สามารถที่จะเข้าไปตรงไหนได้ครับโจครับ
เข้าไปดูจากกลุ่มทาง Facebook ครับ Minibull and Bull Terrier Thailand ครับ
อืม
ครับ อันนี้ก็จะเป็น เพิ่มสาระเข้าไปเพิ่มประสบการณ์ หรือใครมีคำถามสงสัยอะไรสามารถโพสต์ถามเพื่อนๆในกลุ่มได้ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีอีกกลุ่มก็คือคนรักบูลเทอร์เรียครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ครับ
คุณโจ้มากนะครับที่ให้เราเข้ามา
ครับ ยินดีครับพี่ขอบคุณมากนะครับที่มาผมให้แนวทางเพราะว่า
ดู
สาระเนี่ย มันหาอ่านได้
แต่ที่สำคัญเราได้เห็นพ่อพันธุ์ที่นี่สวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าคอตแทมแล้วก็เจ้าไอหลอด
ครับ ครับ ครับ
หรือพระเอกของเราก็คือเจ้าขัวนะฮะขัวนี่เป็นภาษาเหนือเนาะ
ภาษาเหนือแปลว่าสะพานพี่สะพานขัว
เป็นภาษา ครับผม
มันมาจากชื่อสเปนมัน
ครับแต่จริงๆอ๋อ
ครับสเปนแปลว่าสะพานผมก็เลยว่าเป็นขัวเลยแล้วกันง่ายดีเพราะเป็นคนเหนือด้วยพี่
อ๋อ ครับ ก็
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเจ้ามากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
Everything you say, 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 everything you say.